การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาปควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย โดน โดนครับ โดน โดน โดนครับ โดน เมื่อสักครู่นี้ โอ้โห เห็นแล้ว <laughs> กล้องไม่เห็นแน่เลย ครับ โดนแล้ว เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ โดนไปตัวหนึ่งนะครับ ร่องช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้ นะครับ มันเป็นจุดที่ว่าน้ำจากทุ่งนาเนี่ย จะลงจะลงสระอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะลงสระอีกฝั่งหนึ่งทางนี้ เนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยปลามันรวมอยู่ในทุ่งนานี่ ได้ยินเสียงมันกัดลูกปลาอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะ เป็นมุมปากท่อนะครับ ตัวที่สองนะครับวันนี้ นะครับ กบยางใบโพธิ์นะครับ สีแดง ตาดำนะครับ อ่าของน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง ว้าหลุดพอดี นะครับ ไงฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบยางใบโพธิ์สีแดงตาดำน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งกับปลาช่อนนาตัวที่สองของวันนี้ขอฝากผลงานไว้ด้วยครับ